สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาเล่นเกมผีในตำนานเกมเลยนะครับซึ่งเป็นเกมผีคลาสสิกในยุคแรกๆเลยนะครับซึ่งชื่อเกม Haunted House นะครับเกมนี้ก็จะออกแนวๆเข้าไปในบ้านผีสิงเพื่อไปเก็บของหรือหาสิ่งของบางอย่างเพื่อไขปริศนาและออกจากบ้านผีสิงหลังนี้นะครับเกมนี้จะสนุกแค่ไหนนั้นไปติดตามรับชมกันเลย ตัวละครก็จะมีให้เราเลือกเยอะเลยนะครับ นี่เป็นซุปเปอร์แมน ซุปเปอร์นี้เป็นผู้หญิง โจรสลัด เอ่อ เป็นเจ้าหญิง พนักดับเพลิง อืม ตัวนี้เป็นอะไรผมก็ไม่ทราบ น่าจะเป็นกับทหารด้วย นักมวย โอ้ ตัวละครหลากหลายมากเลยนะครับ พ่อมด ตัวตลก ผมเลือกเป็นตัวโจรสลัดแล้วกันนะครับผม Play now ตอนนี้ผมเข้ามาในบ้านผีสิงเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ่อ บ้านหลังนี้มีอะไรบ้างนะ อืม โอ้โห ดูสภาพห้อง เดี๋ยวไปห้องซ้ายมือก่อนกันครับ อุ้ย ผี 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 อุ้ย หลบ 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 โอ้ มีลูกอม ลูกอม ลูกอมนี้น่าจะเป็นกินแล้วเพิ่มพลังงานนะครับ เพื่อเผื่อเราเจอผีหลอกอะไรมาเนี้ย ภารกิจเราคือต้องเก็บหัวกะโหลกให้ครบ หนึ่ง สอง สาม สี่ หัวนะครับ เราถึงจะทำภารกิจนี้สำเร็จ และสามารถออกจากบ้านหลังนี้ได้นะครับ นี่เก็บได้แล้วหนึ่งหัว ไปกันต่อดีกว่า เฮ้ย ผมสังเกตได้ว่าเหมือนรูปภาพลูกตามันจะขยับได้นะครับ อุ้ยหลอนเอาเรื่องอยู่ครับ นี่กินลูกอมซะหน่อย ไปกันต่อดีกว่า เฮ้ยผีผีผี หลบไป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  หลบไป เก็บกุญแจ เอาไปทำอะไร คงอาจจำเป็นต้องใช้นะครับ ไม่งั้นคงไม่มีให้เราเก็บ อาจจะเอาไว้สำหรับไขห้องที่ล็อกอยู่หรือเปล่า อันนี้ผมก็ยังไม่ทราบนะครับ เฮ้ยผีผี โอ้ยผีผ้าห่ม <laughs> ไปที่ชั้นสองกันเลย เฮ้ย เจ้าผี แฮมเบอร์เกอร์ มันคืออะไรครับ หรือว่าเจ้าผีตัวนี้ต้องการให้เราหาแฮมเบอร์เกอร์มาให้เขา โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาให้นะ นายรอตรงนี้ก่อน ไปห้องนี้ดีกว่า มีอะไร เฮ้ย แมว แมว แมวดำ เฮ้ย หนี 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 เฮ้ย พลาดจนได้ เฮ้ยโอ้ขนลุกขนลุก เอาไงดีเอาไงดี มาหนีหนีหนี หนีหนี ไปไปดีกว่า โอ้ยท่าทางไม่ค่อยดีเลยนะครับ เอ่อ นี่ ทำไมมันหลอนๆชอบกลนะครับห้องข้างบนนี่ผมรู้สึกว่ามัน เฮ้ยเริ่มไม่ค่อยดีละเฮ้ย เก็บกุญแจ เราต้องรีบออกอย่างเร็วละเพราะดูแล้วมัน เอ้ยมันขนหัวลุกชอบกลนะครับ ไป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  ประตูนี้ไปได้ไหม เอ้ย เหมือนมันจะเป็นเหล็กขวางอยู่นะครับไม่รู้ว่ามันต้องไปตรงไหน ลงลงงั้นลงลง ไปประตูนี้เอ้ยไปตรงไหนเนี่ย เออ เอ้ยกลับทางเก่า เฮ้ยนั่งโซฟาได้ไหม เฮ้ยนั่งไม่ได้เสียดายงั้นไปทางนี้ลองดู เฮ้ย รูปอะไรเนี่ย คนสามคน เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมองแอบมองได้อ่าอ่าอ่า ไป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  เฮ้ย มือ แอบทักทายแล้วเหรอเออเราไปดีกว่า เฮ้ย นั่นไงแฮมเบอร์เกอร์ ตรงนี้น่าจะเป็นห้องครัวนะครับ แต่เป็นครัวแบบ ดูสภาพแล้วน่าจะล้างนานพอสมควรนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันละเกะละกะเก้าอี้มันดูแบบ ไม่เป็นระเบียบเอาซะเลยนะครับ ไปไปเราออกกันดีกว่าออกออกออกมาออกมา ไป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  เฮ้ย โอ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย เออ เราต้องทำอะไรเนี่ยอืมอ๋อรู้แล้วครับพอดี เราต้องนำปีศาจตัวนี้หรือ มันชื่ออะไรผมก็ไม่ทราบนะครับเอากลับไปที่ห้องที่มีเตียงอ๋อนึกออกแล้ว งั้นไปเลยครับ เฮ้ยไอแมวบ้า อึ๊บโอ้โหขี่หลังตัวหนักไม่เบาแล้วเราอะเอ้ย เอ้ยโอ้ยขนลุกขนลุก เอ้ยรีบไปรีบไปรีบไป โอ้โหว่างๆนายลดน้ำหนักมั้งนะตัวหนักเป็นบ้าเลย โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเราจะพานายไปส่งที่ห้องนะ ถ้าทางนายจะง่วงเอาเรื่องอยู่ ไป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 ที่ห้องกัน ห้องนี้ใช่ไหม เออ ถึงแล้วอึ๊บอ่า คืออะไรเนี่ย น่าจะเป็นปีศาจหรือเปล่า โอเค แฮ่หลับให้สบายนะเพื่อน เฮ้ยหัวกะโหลกหัวกะโหลกสีเขียว แฮ่ได้แล้วสองหัว เฮ้ยไอแมวบ้าไอแมวบ้าหลบไปอี้ ไว้ดิ อีห้องนี้เรามาแล้ว นี่เจ้าผีแล้วเราแฮมเบอร์เกอร์มาให้นายนะเอ้ยประตูเปิดครับคุณผู้ชม เอ้ย ลองเข้าไปกันดีกว่าว่าเราจะเจออะไรบ้าง เอ๊ะ ไอ้รูปภาพนี้ผมรู้สึกว่ามันจะมีอยู่ตรงทางเดินทุกซอกทุกมุมของบ้านหลังนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นรูปอะไรแต่ผมก็ รู้สึกขนลุกพอสมควรเลยครับที่ได้เห็น เฮ้ย อีกหนึ่งหัว เฮ้ย เฮ้ย ไอ้แมวบ้าเนี่ย เฮ้ย เอาลูกอม เอ้ย เติมพลังซะหน่อย เฮ้ย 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 ออกมา ฮึบ นี่ ได้แล้วสามกะโหลก ต้องรีบออก ไปไงดี เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย อื้อหือ เดี๋ยว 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 ผมขอเวลาหายใจแป๊บนึง เว้ย เมื่อกี้มันคืออะไร แป๊บนึง โอ้โห ผีเต็มห้องเลย ในหีบนี้มีอะไร เฮ้ย ลูกอม โอ้ย ขนลุก ขนลุก รีบออกดีกว่า อยู่ต่อไม่ไหวครับ โอ้ย โอ้ย รีบออก รีบออก ผมรู้สึกว่าบ้านหลังนี้ ตอกซอกซอยหรือโถงทางเดินจะเยอะนะครับ เพราะว่าพอดูจากห้องทุกห้องแล้วมันจะ แบบ อยู่แบบติดๆกัน ดูแบบสลับซับซ้อนแบบ น่าจะเป็นบ้านทรงที่เรียกว่าเป็นคฤหาสน์ผีสิงก็ว่าได้นะครับ อ่ะ ผมลงมาละ โอ้ย จะไปทางไหนดีเนี่ย อ่ะ ไปทางนี้แล้วกัน แล้วหัวกะโหลกสามหัวเอาไปทำอะไรครับ เออ สรุปแล้วเราต้องเก็บกี่หัวครับเนี่ย หนึ่ง สอง สาม หรือเราต้องเก็บสี่หัว เราถึงจะสามารถไขปริศนาได้และออกจากบ้านหลังนี้ได้ เอ้ย เอาไงดี เฮ้ย มือ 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 เฮ้ย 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 หลบไปนะ เอ้ย ไป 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 เฮ้ย ไอ้แมวบ้า อ๋อ มาวางตรงนี้ได้เอง หนึ่ง สอง สาม มีเดิมอยู่สอง มีห้าหัวกะโหลก อ่ะ งั้นวางเลยแล้วกันนะครับ อึ๊บ แหม ครบ เฮ้ย ประตูเปิด มันคืออะไร กะโหลกนี้ อืม โห ขนลุก ขนลุกครับ ไป ไป ไปกันต่อ อุ้ย โอ้ย เอาไงดีครับ เอาไงนะ เฮ้ย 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 อะไรเนี่ย โอ้ย เฮ้ย ค้างคาว ค้างคาว ตรงนี้น่าจะเป็นห้องใต้ดินนะครับผมเฮ้ยหลบหลบหลบ เฮ้ยหลบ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  เฮ้ยหลบหลบหลบ เฮ้ยหลบหลบ เฮ้ยเสียวเสียว อุ้ย หลบหลบไปดีกว่า เฮ้ยเสียวไส้เสียวไส้ เฮ้ย ไปไปไป เฮ้ย อุ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนะหลบหลบหลบอุ้ยขนลุกครับขนลุกไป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 เฮ้ยเอ้ยอี ในหีบนี้มีอะไรเนี่ย เฮ้ยดาบ เอาไว้ทำอะไรครับเนี่ย เอาไปฟันผีได้หรือเปล่าครับไม่แน่ลองไปลองดู เฮ้ยแล้วมันใช้ยังไงอ่ะ อืมสงสัยเขาไม่ได้มีไว้ให้เราใช้น่าจะเอาไว้ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่เราตอนนี้เราต้องรีบออกแล้วครับเพราะดูแล้วอยู่ต่อเราคง ไม่น่ารอดครับ เออไปต่อไปไปไป เอ้ยรีบหนีรีบหนีมันมันไปทางอื่นรีบหนีเราต้องรีบหนี เฮ้ย เฮ้ยขังข่าว เร็วเร็วอุ้ย อุ้ย อุ้ยโอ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 ้ย เฮ้ยรีบหนีรีบหนีแล้วแล้วโอ้ยไม่ไหวแล้วนี่นี่นี่หนีหนีหนี อุ้ยโอ้ยโอ้ย หนีหนี โจรสลัด อ๋อดาบ ไว้ โอเค อืม ปีศาจโจรสลัด เออ ไม่เป็นไรครับไปกันต่อดีกว่าอย่าสนใจเลย เฮ้ยก้อนหินเฮ้ยเอ๊ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบเอ๊ เฮ้ยหนีหนีหนี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เร็วเร็วโหก้อนหินก้อนหิน เฮ้ยเกือบเกือบเกือบอุ้ยโดนโดนเต็มเต็ม อุ้ย โอ้ย โดนไปสองดอกนะครับเมื่อกี้เจ็บมากๆครับ เฮ้ยในหีบมีอะไรเนี่ย ลูกอม อืมเติมพลังซะหน่อย ไปไปกันต่อไปกันต่อ โอ้โห โอ้ยถอยถอย ไปกันต่อดีกว่าไปกันต่อดีกว่า เฮ้ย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 ไปทางไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยในหีบมีอะไรเนี่ย อ่าลูกอม อ่าอร่อยสดชื่นเฮ้ยค้างคาว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ผีบ้ามันปาโครงกระดูกใส่เราครับต้องหลบต้องหลบ หลบหลังตู้ไว้แหละปลอดภัย พี่ แหมไม่โดนหรอก นี่ ขว้างกันไหมนี่ถอดปลั๊กซะเลย เฮ้ยกุญแจ เฮ้ย อะไรเนี่ย มีประตูลับด้วย คืออะไรนะ ไปดูกันหน่อย อ๋อ นี่ นี่มันทางเดิมที่เราเข้ามาตอนแรกนี่ เราไปทางไหนต่อเนี่ย เอ๊ะ หรือว่า อ๋อ ประตูให้เราไขออกนี่เองนะครับ เฮ้ย สุดท้ายแล้วก็ออกได้ โอ้ย เอาตัวรอดมาได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ